ไปดูสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนะครับร่วมสนับสนุนเรื่องของกีฬาให้กับเยาวชนในจังหวัดจันทบุรีวันนี้มีการ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับสำหรับห้องเรียนกีฬาที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์ครับ บ่ายวันนี้ที่หอประชุมเอกวันทองอนุสรณ์โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีจัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาห้องเรียนกีฬาสู่ความเป็นเลิศของจังหวัดจันทบุรีมีดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนายทัศพงศ์สิทธิโชคผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนายธนสรดอกเดือท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรีนางสาวบุญยกุลหัตถกีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราดตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและว่าที่ร้อยตรีสมชายริมคีรีผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีร่วมลงนาม โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีที่นี่เป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมในด้านอาคารสถานที่สนามฟุตบอลสนามมวยอาคารศูนย์ฝึกสอนและพัฒนากีฬาสนุกเกอร์ศูนย์ฝึกสอนและพัฒนากีฬาเทควันโดมีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะความเป็นเลิศด้านกีฬาให้กับเยาวชนในจังหวัดจันทบุรีซึ่งปีนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้จัดทำโครงการห้องเรียนกีฬาเบญจมานุสรณ์จัดหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้การวัดและประเมินผลที่ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาให้สามารถพัฒนาทั้งทางด้านวิชาการด้านกีฬาควบคู่กันไปโดยมีแนวทางดังนี้นักเรียนเรียนรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมโดยได้หน่วยกิตครบถ้วนตามเกณฑ์การจบหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูผู้สอนรายวิชาพื้นฐานใช้การบูรณาการจัดการเรียนรู้ร่วมกันโดยออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการคัดเลือกตัวชี้วัดที่สามารถวัดประเมินผลร่วมกันได้ภายใต้นโยบายลดงานได้งานเพื่อเป็นการลดความซ้ำซ้อน ในการมอบหมายภาระงานให้กับนักเรียนจัดรายวิชาเพิ่มเติมที่มุ่งส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีความเป็นเลิศ ด้านกีฬาบนพื้นฐานพัฒนาโดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการและความเป็นสากลเป็นพื้นฐานสามารถจัดรวมกับระหว่างผู้ฝึกสอนผู้เชี่ยวชาญวิทยากรภายนอกบุคลากรในโรงเรียนสามารถนำตัวชั่วโมงการแข่งขันการฝึกซ้อมมานับเป็นเวลาเรียนและสามารถให้ค่าน้ำหนักเป็นคะแนนระหว่างการจัดการเรียนรู้ได้ปัจจุบันมีนักเรียนห้องเรียนกีฬาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับแปดจำนวน สิบเจ็ด คนนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับแปดจำนวนสามสิบสามคนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับแปดจำนวนสามสิบเอ็ดคน รวมจำนวนนักเรียนห้องเรียนกีฬาทั้งสิ้นแปดสิบเอ็ดคนและในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จะมีนักเรียนห้องเรียนกีฬาครบทุกระดับชั้น ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จของห้องเรียนกีฬา
รีตราดนะครับ แล้วก็ท่านคณาจารย์จนถึงหน่วยงานทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะวันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดจันทบุรีท่องเที่ยวและกีฬานะครับ แล้วก็ท่านนายก ในพื้นที่นะครับ ท่านนายกประยุทธ์วัฒนาวินนะครับ ตลอดจนท่านผู้อำนวยการคณาจารย์ โรงเรียนเบญจมานุสรณ์แล้วก็คณะกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหาร มัธยมศึกษา ทุกโรงเรียนที่มาในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เห็นด้วยอย่างมากนะครับ ที่โรงเรียน มัธยมที่เปิดกว้างในเรื่องของทั้งการเรียนสู่ความเป็นเลิศ แล้วก็ต้องประเสริฐด้วยนักกีฬาที่มีสายกีฬาที่เปิดโอกาสให้ลูกหลานเราบางคนอาจจะเรียนไม่เก่ง แต่เล่นกีฬาเก่ง ก็สามารถผสมผสานและไปกันได้ ช่วยเหลือร่วมกันได้ และนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยที่เล่นกีฬาเก่งเนี่ยมหาลัยต่างๆ จะมาจองตัวนะครับ เพื่อไปเล่นกีฬาให้กับมหาลัย เพราะว่าเขามีกีฬามหาลัย แล้วสุดท้ายจะเป็นกีฬามหาลัยอาเซียน สุดท้ายสูงที่สุดเลยก็คือมหากีฬามหาลัยโลกนะครับ เพราะนั้น เราต้องมีทางให้ลูกหลานเราเราเลือกอย่างนี้ไม่ไม่ได้มุ่งหวังเรื่องการสู่ความเป็นเลิศในเรื่องของการศึกษาอย่างเดียว แล้วเด็กที่เรียนเนี่ย เรื่องของกีฬาเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นเด็กที่เข้าใจในเรื่องกติกามารยาทที่อยู่ร่วมกันในสังคมได้ และจะเข้าใจวิธีคิดของสังคม แล้วก็จะมีส่วนที่สามารถอยู่ในกลุ่ม ของชุมชนและสังคมได้เป็นอย่างดี และสามารถช่วยเหลือกันได้ นี่คือสถิติ งานวิเคราะห์และงานวิจัยที่เขาเคยทำไว้ว่า กลุ่มของนักกีฬาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่สามารถดูแล เคารพกติกาของสังคมได้ จะเข้าใจระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆได้นะครับ ก็คือต้องต้องยอมรับนะครับว่า เหนืออื่นใดในในชีวิตของการเรียนเนี่ยเขาก็มุ่งหวังความเป็นเลิศ แต่ว่าถ้าลูกหลานเราไม่สามารถสู่ความเป็นเลิศได้เนี่ยก็ก็เชิญชวนให้มาสู่ในเรื่องของสายกีฬา คือโรงเรียนที่เปิดให้เป็นสายกีฬา อันเนี้ยจะสามารถส่งเสริมลูกหลานเราที่ไปสู่มหาลัยได้นะครับ เพราะว่า หลายท่านของคณาจารย์เนี่ยหลายโรงเรียนเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดกว้างเรื่องนี้ แล้วลูกหลานเราสามารถไปสู่มหาลัยที่เขาต้องการได้ มีหลายมหาลัยนะครับที่มาจองตัวนักกีฬาของสมาคมกีฬาเนี่ย หลายๆโรงเรียนเนี่ยเข้าจุฬาธรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ มหิดลนะครับ แล้วก็รังสิตมอกรุงเทพเนี่ยหลายหลายสถาบันมาก เพราะว่าเขามุ่งเน้นเรื่องการแข่งขันของมหาลัยกีฬามหาลัย และในขณะเดียวกันนะเด็กที่เล่นกีฬาเนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนว่าหน้าที่เขาคืออะไรนะครับครับอันนี้เราเป็นความภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลา เกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามุ่งเน้นอยู่เรื่อยว่าเราไม่จำเป็นต้องมีโรงเรียนกีฬาแต่ในนโยบายของท่านนายกโจ้เนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกับสมาคมกีฬากับคณะกรรมการบริหารเนี่ยเรามุ่งเน้นว่าเราขอหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชนิดกีฬาโรงเรียนมัธยมเนี่ยขอหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชนิดกีฬาเนี่ยถือว่าเป็นความมุ่งหวังและเป็นทางเลือกให้กับลูกหลานของเราลูกหลานของเราที่อยู่ด้านนอกของเมืองเนี่ยอาจจะเรียนโรงเรียนนายอามสอยดาวพิทยาคมหนองตะคงพิทยาคาร ในเรื่องของโรงเรียนต่างๆทางท่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถมีหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชนิดกีฬาที่เขาสามารถเลือกได้ในขณะเดียวกันในโรงเรียนเช่นเบญจมานุสรณ์เนี่ยมีทั้ง สามสี่ ชนิดกีฬาที่เขาสามารถเลือกได้นี่ก็คือทางเลือกหนึ่งที่ให้ลูกหลานเราได้มีโอกาส ที่จะเข้าโรงเรียนแบบนี้ในขณะเดียวกันสถาบันของการศึกษามัธยมเนี่ยเขาก็มีความภาคภูมิใจว่าเขาสามารถผลิตนักกีฬาในระดับชาติระดับประเทศได้แล้วเป็นแชมป์ของระดับเยาวชนต่างๆได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งนะครับในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นเจ้าภาพของการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดจันทบุรีเราเต็มใจแล้วก็มีความพร้อมที่จะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับตามท่านดอกเตอร์รัฐวิทย์ท่านได้บอกไว้นะครับเด็กๆลูกหลานคนจันทร์ก็จะได้ฝึกทักษะในด้านของการกีฬาแล้วก็พัฒนาตนเองสู่การเป็นนักกีฬาของชาติต่อไปนะครับ